ตัวหนึ่งก็ประมาณแปดเก้าขีด
อ๋อ โอ้ทำไมมันใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่ อันนี้ก็คือปลาหมึกซาซิมินะคะ
อ๋อ
ที่สังเกตดูได้ตรงนี้เลย เซลล์ยังไม่ตาย ดูที่ตาให้สังเกตที่ตาตายังเป็นสีเขียวอยู่
หน้ายักษ์
หอยหน้ายักษ์นี้สำหรับทำซาซิมิสำหรับสายซาซิมิเลย ตัวใหญ่ เนื้อเต็มฝาเนื้อขาวไม่ดำ
โอ้ ดูเทียบกับมือนะ <laughs> ตัวใหญ่มาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Boom In Trend และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนาซีฟู้ดที่ตลาดซีฟู้ดราไวย์นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำนะครับว่าที่ร้านนี้มีอะไรขายบ้าง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านนี้ก็จะมีปลาเก๋าปูม้ากุ้งมังกร ปลาเก๋านี่คนส่วนมากก็จะไปทำนึ่งซีอิ๊ว
โอ้ ทำอะไรนะพี่
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วค่ะเนื้อมันจะเด้งหวานใช่
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว อ๋อเป็นๆเลยเนาะ
เป็นๆเลยค่ะถ้าเป็นปูนี่ก็ไปนึ่งไปผัดผงกะหรี่
อ๋อ อ๋อ
จะมีทั้งปูเนื้อแล้วก็ปูไข่
ปูนี่ราคาเท่าไหร่อ่ะครับ
ปูม้าจะมีอยู่สองไซส์ค่ะ ไซส์ใหญ่กิโลสี่ร้อยห้าถ้าเป็นไซส์กลางก็สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้านี่ประมาณห้าตัวโล
อืม อ๋อโอเคครับมาถึงกุ้งมังกรกันบ้าง
แล้วก็จะมีมังกร อันนี้จะเป็นมังกรเลนธรรมดา
อ๋อ
จากปกติกิโลสองพันห้าตอนนี้เหลือโลละพันห้าตัวนี้ก็ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อืมถึงโลไหมครับตัวหนึ่ง
ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลค่ะจ้า
อืมแล้วนี้เห็นเป็นสีสีนี่
เป็นสีสีนี้ก็คือมังกรเขียว
อ๋อ
มังกรเขียวนี้เนื้อจะคล้ายเจ็ดสีแต่ราคาจะถูกกว่าเจ็ดสีนะคะ
อ๋อครับอ๋อน้องดีด <laughs> ราคาเท่าไหร่ครับ
ใช่ อันนี้ราคาก็จะอยู่ที่พันห้าถึงพันแปดแล้วแต่ไซส์แล้วแต่บางวัน
อ๋อครับ
ค่ะ ซื้อมาแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
จะแพงกว่าเลนนิดนึง
จะแพงกว่าเลนนิดนึง แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็ราคาเดียวกัน
อืม อ๋อสีสวยมากเลย <laughs> โอเคครับ
แล้วก็จะมีอันนี้หอยชักตีน คนถ้ามาภูเก็ตก็คือต้องทานหอยชักตีนค่ะ
อ๋อมันทำอะไรได้บ้างครับอันนี้
อันนี้ไปลวกจิ้มอย่างเดียวเลยเนื้อเขาจะหวาน
อืม ครับ
แล้วก็จะมีหอยหน้ายักษ์
หอยหน้ายักษ์
หอยหน้ายักษ์นี้สำหรับทำซาซิมิสำหรับสายซาซิมิเลย ตัวนี้เนื้อจะกรอบ
อันนี้ย่างได้ไหมครับ
หวาน ย่างไม่แนะนำถ้าจะแนะนำก็เอาไปกินสดดีกว่า
กินสดดีกว่า
หรือไม่ก็ยำตะไคร้ค่ะ
อ๋อราคาเท่าไหร่ครับสองอันนี้
ตัวละร้อยเดียว
ตัวละร้อยอืม
จากหอยชักตีนก็โลละสองร้อยบาทหนึ่งกิโลนะคะ
อ๋อราคาไม่แพงนะ
ใช่
ที่แช่ในน้ำนี่คือยังเป็นๆอยู่เลยใช่ไหม
ยังเป็นๆอยู่เลยค่ะแล้วก็จะมีกุ้งตัวนี้
โอเคครับ
ก็คือกุ้งคุรุมะเอบิ เป็นกุ้งส่งออกญี่ปุ่น
อืม
แต่ว่าตัวนี้ขายกิโลละห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ถ้าเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็อยู่ที่สี่ร้อยห้า
อ๋อ ชื่อภาษาไทยมีไหม
ภาษาไทยก็คือกุ้งหางม่วงดูที่หางนี่ค่ะ
<laughs> อ๋อหางจะสีม่วงๆคุรุมะเอบิกุ้งลายเสือ
ใช่ อันนี้จะเป็นลายเสือ จะ
ตัวใหญ่มาก
หางจะไม่เหมือนกันใช่ สีที่หางเนี่ยค่ะ
อ๋อสังเกตที่หางแต่ลำตัวคล้ายๆกัน
ใช่ ลำตัวคล้ายๆกัน ตัวนี้เนื้อจะกรอบแน่นกว่าค่ะ
อ๋อครับมาถึงปลาบ้างมีหลายสีเลย
ใช่
ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลากระพงแดง ปลาเก๋ากระพงขาว ปลามง และก็จะมีตัวนี้ที่เด็ดสุดเลย
อ๋อ
ก็คือปลาเก๋า เก๋าแบงค์ร้อยค่ะ
อ๋อที่ห่อไว้นี่คือยังยังสดๆเลยใช่ไหม
อย่าให้มันสีมันตก
อ๋อ
ใช่
คือมามาวันนี้เลยใช่ไหม
ของตรงนี้จะมาใหม่วันต่อวันค่ะ ถ้าค้างคืนแล้วก็คือจะไปขายตลาดนัดตอนเช้า
อ๋อ อ๋อครับมันมันทำอะไรได้บ้างอะครับอันนี้แนะนำเมนูแนะนำ
อันนี้ไปนึ่งซีอิ๊วได้ไปทอดได้
อืม
ถ้าเป็นปลากระพงนี่ก็ไปทอดไปย่าง
ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อันนี้กิโลละสองร้อยปลาเก๋านี่กิโลละสามร้อยปลามงนี่ก็กิโลสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวนี้ราคาจะแพงหน่อย
อืม
กิโลละสี่ร้อยบาท
อ๋อโอเคครับ
ก็ถ้าจะเป็นฝั่งนี้ก็จะมีหอยนางรมสุราษฎร์
วันนี้ลูกค้าเยอะ
นี่ก็จะเป็นหอยนางรมสุราษฎร์ตัวใหญ่เนื้อเต็มฝาเนื้อขาวไม่ดำ
โอ้ ดูเทียบกับมือ <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวละร้อยเหรอครับ
อันนี้ตัวละหกสิบบาทค่ะมันจะมีสามไซส์ด้วยกันทั้งหมด
อ๋อตัวละหกสิบบาท
จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ถ้าไซส์เล็กก็สามตัวร้อย
อืม อ๋อ อันนี้ถือว่าไซส์ไหนครับ
ไซส์กลางค่ะพี่
ไซส์กลางอ๋อมีไซส์ใหญ่ให้ดูไหมครับ
ไซส์ใหญ่จัมโบ้ตัวเท่าหน้าเลยแต่ว่าวันนี้ไม่มียังของยังไม่เข้าใช่ค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่มี อืมโอเค
ก็จะมีกุ้งลายเสือแดงลายเสือแดงตัวนี้
อ๋อ
นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นไซส์สี่ถึงหกตัวโล
ครับ
อันนี้ก็จะมีบางวันไม่มีทุกวันเหมือนกัน อันนี้สำหรับคนที่แบบชอบใหญ่ๆจริงๆก็คือต้องทานตัวนี้
อืม อืมอันนี้ของภูเก็ตเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
อันนี้ก็อยู่ที่กิโลละแปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อยบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่บางวันเหมือนกันราคาจะไม่คงที่
อืม อ๋อโอเคครับ อันนี้กุ้งกุ้งลายดำนี่
ลายดำนี่ก็คือหาทานที่ไหนก็ได้มีทั่วไป
แล้วก็มีหมึกมีหมึกสดไหมครับ
มีหมึกซาซิมิค่ะมาฝั่งนี้เลยค่ะ
โอเค
อันนี้ก็คือปลาหมึกซาซิมินะคะ
อ๋อ
พี่สังเกตดูได้ตรงนี้เลยเซลล์ยังไม่ตาย
เดี๋ยวขอซูมนิดนึง
สีจะไม่เหมือนกันนะคะเซลล์เขายังไม่ตายดูที่ตาให้สังเกตที่ตาตายังเป็นสีเขียวอยู่
อ๋อเขียวเขียวใส
ค่ะ ใช่
ๆอ๋อ นึกเขายังแบบ
ยังสดอยู่ยังไปทำซาซิมิได้นี่ค่ะ
ลายยังแบบวิบวับวิบวับอยู่ อันนี้ก็มาวันต่อวันเหมือนกัน
มาวันต่อวันเหมือนกันชาวบ้านเขาจะไปตกเองพอตกได้ก็เขาจะมาส่งตรงนี้
อ๋อ อ๋ออันนี้หมึกตกเองเลยเหรอครับ
บุกตกค่ะ
อืมโลเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ก็กิโลละสี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทอ๋อไม่แพงนะครับถูกมาก
ใช่ ไม่แพง
แล้วก็พวกปูกับกั้งล่ะครับ
กั้งก็จะมีกั้งกระดาน
มันจะไม่ดีดใช่ไหม <laughs> เป็นๆเลยโลเท่าไหร่ครับ
เป็นๆเลยอันนี้โลหกร้อยห้าสิบบาทหกร้อยห้าแบบเป็นถ้าแบบไตกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อืม อันนี้ปูอะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือปูดำ
อ๋อปูดำ ขายโลเท่าไหร่ครับปูดำ
ปูดำโลสี่ร้อยห้าค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่หน่อยก็ห้าร้อยห้าสิบ
โอเคมีอันไหนจะแนะนำไหมเออนี่เห็นเห็นหอยเชลล์อันนั้นเอามาจากไหนอะครับ
หอยเชลล์ตัวใหญ่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่
หอยเชลล์นี้เขาจะมาส่งอีกทีหนึ่ง
อุ้ยเหมือนโฮตาเตะเลยอะ โอ้
ใหญ่มาก
อันนี้มาจากไหนอะครับ
อันนี้เขามาส่งอีกทีหนึ่งค่ะน่าจะเป็นของพังงา
อ๋อ
น่าจะนะ
อ๋อ ขายยังไงครับอันนี้
อันนี้กิโลสามร้อยห้าสิบประมาณห้าถึงหกตัวโล
อืม เอาไปย่างกระเทียม ย่างเนย
ย่างชีสย่างเนยได้
อืม อ๋อนี่อันนี้มาใหม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี้ไซส์ใหญ่นี้ก็กิโลละพันแปด ตัวหนึ่งก็ประมาณแปดเก้าขีด
อ๋อ โอ้ทำไมมัน ใหญ่ <laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่ตัวนี้ก็จะมีเลือดด้วย
อันนี้โล อ
ไว้กินกับน้ำสไปซ์เนื้อจะคล้ายกับเจ็ดสีแต่ตัวนี้ราคาถูกกว่าเจ็ดสีอย่างที่บอกแล้วค่ะ
ืม อืม ครับ แล้วตอนนี้มีตัวเจ็ดสีให้ดูไหม
เจ็ดสีวันนี้ไม่มีนะคะ
เจ็ดสี วันนี้ไม่มี มันจะสีฟ้าๆหน่อยใช่ไหม
เดียว จะได้จะได้ไปไหนจะซื้อตรงไงเสียคนเหรอ เดี๋ยวเอามาให้ดูแต่ว่ามันจะเป็นตัวเล็ก
อ๋อ โอเค
แล้วก็จะมีอันนี้หอยหลอดตัวใหญ่
โอ้ยหอยเป็นๆเลยใช่ไหมอันนี้
เป็นๆเลยจ้ะ
หอยหลอดโลเท่าไหร่ครับ
หอยหลอดอันนี้โลสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อืม
ตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้ทำอะไรกินครับ
อันนี้ก็ไปผัดฉ่าไปย่าง
อ๋อ
มีครบทุกสายพันธุ์เลยจ้ะ
อุ้ย
นี่ค่ะเจ็ดสีแต่ว่าตัวจะเล็กหน่อยนะ
เฮ้ยสวยสวยมาก
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นเจ็ดสี
โอ้ สวยมากเลย
ตัวนี้เด็ดสุดเลยค่ะ
โลเท่าไหร่ครับเนี่ยแบบนี้
ถ้าตัวใหญ่กิโลละสามพันห้า
อืม
แต่ว่าอันนี้ตัวเล็กประมาณสองพันห้า
ครับ
นี่สีจะแตกแตกต่างกัน
รสชาติต่างกันไหมครับ
ต่างกันมาก ตัวนี้เนี่ยจะหวานแล้วก็จะไม่สาบโคลนเลยไม่เหมือนตัวนี้
หวาน อืม
ตัวนี้จะสาบโคลนนิดนึง อันนี้เขาเรียกมังกรเลนแต่นี่มันมังกรเจ็ดสี
อ๋อ มังกรเลนเจ็ดสี อันนี้ห้าสี ใช่ไหมห้าสี
บางคนเขาเรียกห้าสีแต่ อันนี้มันเป็นมังกรเขียว
อ๋อ มังกรเขียว
ชื่อมันจริงๆก็คือมังกรเขียว
แล้วอันเนี้ยครับ
อันนี้ก็คือมังกรแดงมังกรแดงนี่ก็คือเป็นกุ้งมังกรปะการังนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ เขาไม่ได้เลี้ยงใช่ไหม
ตัวนี้ก็ซาซิมิได้เหมือนกัน
อืม
สามตัวนี้ซาซิมิได้เหมือนกันเด็ดสุดคือตัวนี้ รองลงมาก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
อ๋อเจ็ดสีอร่อยสุด
จะเสียอร่อยสุดแพงสุดด้วย
แพงสุดด้วย โอเค เรียบร้อย ร้านนี้ก็รับรับโครงการทุกโครงการของรัฐเลยใช่
รับโครงการทุกโครงการช่วยด้วยกันเราชนะคนละครึ่งได้หมดเลย
โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับร้านนาซีฟู้ดขอบคุณครับ